สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวปุ้ยจะมาร้องเพลงคาราโอเกะนะคะ cover เพลงหงฟ้านะคะของแอน ไชยา มิตรชัยนะคะ ลองรับฟังดูนะ เจ้าบินโอลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเรียบดิน เจ้าอยู่พรหมินทร์ไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน ติดกัน อะไรจึงไม่ไฟ เมืองแมน เห็นแควนเห็นแดนกันดารว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดี มีล่อใจ ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็นฉันความงาม ดินแดน แห่งเรามีแต่ ระกำขาดไฟ ไร้น้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อยล้า บอกเรา หงด้วยกันสำคัญเรียกเจ้า มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คุ้มพอได้นุ่มกายเจ้า แข็งแรงและเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินโอลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็สอดแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอน จากลาไม่ได้ว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง เจ้าบินโอลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็สอดแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอน จากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ห ษ์ทอง